เรือโจรสลัด ยิ่งใหญ่และสวยงามมาก มีของมีค่ามากมาย แก้วแหวนเงินทอง เพชรนิลจินดา ไข่มุก มีเจ้านกแก้วสีเขียว อยู่คู่เรือสลัดนี้ด้วย เจ้าปลาวาฬนี้ก็ถูกจับมาได้อย่างเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนเรือโจรสลัดกันนะครับ ว่าข้างบนมีอะไรบ้างครับ โอ้ ตรงนี้ก็มีคนแคระด้วยนะครับ อยู่ในบ้าน เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูบนเรือสลัดกันนะครับ โอ้โห ข้างบนก็จะเจอกับหีบสมบัติอีกหีบนึงนะครับ สำหรับตรงนี้ก็คือด้านหัวเรือนะครับ ได้หันมาตรงนี้ก็คือด้านท้ายเรือนะครับ นี่นะครับเรือโจรสลัดนะครับ ถ่ายให้เห็นกันอย่างเล็กน้อยนะครับ ใกล้ๆกับเรือโจรสลัดก็จะมีบ้านของคนแคระนะครับ บ้านต้นไม้ของคนแคระนะครับ มีเจ้าคนแคระแอบอยู่นะครับ ในบ้านคนแคระนะครับ ซึ่งบรรยากาศร่มรื่นนะครับ เหมาะกับคนชอบธรรมชาติมากนะครับ ใครได้บรรยากาศแบบนี้ก็จะรู้สึกชิลๆเลยนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ เรือโจรสลัดที่ห้างเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน พระรามสามนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ สวัสดีครับ